สวัสดีครับช่องไข่จีนพาเที่ยวพามาอีกแล้วครับ เริ่มต้นตึงเห็นโซ่ปะปาคานโซ่ปะปาคานไฟสำหรับเตือปลาคลอง เดินไปตึงแต่ว่าไม่ว่างกันมากกว่ามาปั๊บก็เตยนี่เตยน้ำนี่พอได้เล่พี่น้อง ครับสวัสดีครับช่องไข่จีนพาเที่ยวอีกครั้งครับเอ่อ วันนี้เราพามาบันทึก วิดีโอ วันนี้เราจะเดินไปเล่เรือก้องเจ้าประมง นี่ครับนี่โซ่ปลาบาคานเพื่อที่จะว่าให้เรือวิ่งไปนี่ครับต่อเดียวเราจะเดินไปนู่นครับตำแหน่งที่เรือมากๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับเดินกันไปพลางคุยกันไปพลาง วันเย็นๆเด็ดหลมลมตก นะครับก็มีคนเดี๋ยวมาตกเบ็ด เดี๋ยวเขาก็ชอบอันตกเบ็ด นี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยว เชิงเชิง อาชีพประมง ครับเดี๋ยวเราจะไป ดูเรือต่างๆของอาชีพประมงแล้วก็ชาวประมง ครับนู้ไกลๆไกลๆนู้เป็นเกาะครับอ่าเขาเรียกว่าเกาะขอเขา เดี๋ยวจะ <coughs> เล่าถึงเรื่องเกจิอยู่องค์หนึ่งแกชื่อว่าประธานจบเป็นตี อ่าพึ่งผ้าของคนที่ว่าต้องการ ไอ้พระท่านช่วยก็อย่างว่าแล้วกับพระท่านช่วยก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องจิตใจเรื่อง เรื่องเรื่องจิตใจหรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลับอะไรประมาณนี้ครับ <coughs> อ่าผู้ใดทำก็เคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วครับผู้คนมาก คนมากถามว่าได้รับความรู้สึกดีๆไหมหลังจากไปอาถานกับผม มีความรู้สึกว่า ดีขึ้นมาก ลองลองดูนะครับใครที่ว่าไม่ ไม่ไม่ ไม่ค่อยบ่ายใจได้ลงมา ที่ทานดู วิดีโอจุดนี้บันทึก อ่าบันทึก อ่าอยู่ที่หมู่บ้านน้ำเข้มครับหมู่บ้านน้ำเข้ม หมู่บ้านน้ำเข้ม หมู่บ้านที่ว่าเคยเคยประสบกับ ภัยพิบัติสึนามิถึง ควาดเรียบกับเป็นหน้ากลองต่อจากคลิปที่แล้วกับคลิปที่แล้วที่ว่า <coughs> พาไปดูอนุสรณ์สถาน ต่อเดี๋ยวเราจะเดินกันไปที่ อ่าที่เรือนะครับนะที่เรือ ข้ามได้กับข้ามได้กับข้ามข้ามจาก อ่าไปดินใหญ่ไปเกาะของเขาเขาจะมีเรือขนาดอ่า เรือเรือ เรือยนต์แล้วก็เรือเฟอร์รี่ขนาดเล็กครับ หมู่บ้านน้ำเข้มตั้งอยู่ อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ ตำบลบางม่วงตรงนี้ตำบลบางม่วง อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องไข่จีนพาเที่ยว จะลงคลิปไอ้ฐาน ชมบรรยากาศเป็นระยะเป็นระยะ ก็คงจะเป็นจุดล่างๆเลยแล้วครับแต่ว่าลงเรื่องชายทะเลต่อไปเราก็จะไปเป็น ภูเขาลำธารหรือว่าวัดก็ตั้งใจไว้ว่า ไปเจอวัดช่วยๆมาหมาก็จะว่าบันทึกให้ให้ฐานได้ดูวัดช่วยๆ เป็นเรือเล็กครับนี่ก็เรียกว่าเรือประมงขนาดเล็กแต่ว่าก็ต้องใหญ่พอสมควรเพราะว่า เพราะว่าได้ทำการประมง ที่ทะเลใหญ่ครับ ถึงแต่ว่าเป็นหน้ามรสุมนี้โอ้โหตัวว่าขืนใหญ่ครับ ส่วนมากจะเป็นเรือถ้าว่าเป็นปากใต้ก็จะเรียกเรือหัวโต้งครับ เอากลับไปที่ภาษากลางครับสวัสดีครับช่องไข่จีนพาเที่ยวครับ วันนี้เราจะ เอาวิดีโอชุด ถ่ายที่ชาวประมงที่บ้านแหลมสน อ่าแหลมสน อ่าตรงนี้บ้านน้ำเค็มครับอ่าแหลมสนบ้านน้ำเค็ม เรือที่ใช้ก็เป็นเรือหัวโทง มีเครื่องขนาดสี่สูบ <coughs> เป็นเครื่องรถยนต์ขนาดสี่สูบเอามาดัดแปลงมีเสาอากาศ เสาวิทยุณปัจจุบันนี้พัฒนาชาวประมงขนาดเล็กก็จริงแต่ว่าพัฒนาเรื่องอุปกรณ์การ การหากิน <coughs> กับนะอย่าลืมติดตามนะครับ <coughs> ช่องไก่จีนพาเที่ยวไอเอ็มโรงแรมที่แล้ว นี่ครับ นี่เป็นประเภทยันมาเราในยันมาน่าจะเป็น เจ้าโลกเจ้าพลังนี่แหละครับ นี่ครับชาวประมงก็บางลำก็เข้าบางลำก็จะออก ก็เข้าบางลำก็จะออก ที่เป็นธง <coughs> ที่เป็นธงอยู่ในเรือนะครับที่เป็นธงอยู่ในเรือมาถึงสัญลักษณ์ของการผูกอวน เห็นไหมว่าธงของแต่ละ แต่ละลำก็จะมีเครื่องไม้เป็นของตัวเอง เรื่องอู้ธง ไปถึงไอโยนอู้ธงด้านซ้ายไอ้ไอ้ด้านหัวแล้วก็ วิ่งว่างอวนไปจนกระทั่งว่าอู้ธงสุดท้ายแล้วก็ทิ้งทิ้งอู้ธง แล้วก็ก็จะกลับไปดูอีกที่นึง บางประเภทอวนก็ ข้ามคืน บางบางประเภทอวนก็เศร้าเลย เออก็เหลือแต่อย่างประเภทอวนครับ ครับเรือสวยๆ <coughs>
ปลาก็ได้กำลังเอาขึ้นพอดี
เอาขึ้นก็เข้ารถพอดี อย่าลืมนะครับความติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานเดี๋ยวก็ทางช่องก็จะ พอถึงทุกอย่างลงตัวก็จะลงเพลง ฝากเพลงมาด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอว่าเสร็จเรื่องการทำเพลงเรื่องทำระบบเพลงก็เดี๋ยวจะลงในช่วงนี้ครับ ในเวกนี้ก็ ให้ภาพไอ้ใต้วิดีโอให้ฐานดู ก็ส่งกับเจตนาชื่อช่องนะครับสาระและบันเทิงได้บ้างไหมครับ ปานนะครับ อ๋อตับนุ่นปลาจวดตับนุ่นคือปลาตีเป้งนะครับอ่าตับนุ่นคือปลาตีเป้งก็ไปเกรดเอาปลาตับนุ่นนี่ปลาทูนี่ เป็นเกรดตีเป้งเป็น เราจะลีกเลี่ยงอ่า ไทยกันตีอ่าตัวจะประมงเห็นอ่าถ้าเห็นไกลๆแบบนี้ได้ครับแต่ถ้าว่าเราไทยไกลๆเราก็ต้องขออนุญาตไทยทำ แต่ว่าจะมีแล้วครับมีมีมีอยู่สักคลิปสองคลิปที่ว่าลงไปใต้ทำในทะเลเลยแต่ว่าเดี๋ยวจัด อ่าจัดเวลาครับจัดกับอ่าผู้ที่จะเราไปใต้ทำก่อนต้องต้องคุยกันว่าเราไปใต้ทำอะไรแบบไหนแบบนี้ เมื่อก่อน เรือมากกว่านี้มากแต่หลังจากที่ว่าเกิดสึนามินี่เรือก็จะน้อยลง แต่ก็ถือว่านี่ก็ส่วนที่ ห่างๆนี่ก็น่าจะเป็นช่องจอดเรือของลำใดลำหนึ่งแต่ว่า คือคือโดยธรรมชาติของชาวประมงแล้วคือเขาจะรู้นะครับว่าเรือเขาจอดตรงไหน แล้วก็ลักไหนก็ก็จะ จอดที่เดิมตลอด เสาสูงๆนั้นคือเสาวิทยุครับวิทยุติดต่อ กับชาวประมงแต่ว่าด้วยกันในแบบนี้ มีประโยชน์นะครับวิทยุมีประโยชน์หนึ่งข้อความช่วยเหลือส่งส่งข้าวคราว แล้วก็ เอาไว้คุยกันยามเดี๋ยวว่าวางอวนเสร็จ นี่ครับ ถ้าว่าท่านติดตามคลิปมาคลิปที่แล้วก็ ที่ว่าไป ถ่ายทำในเรือของพี่ชายก็จะประมาณนี้นะครับเกิดจะประมาณนี้ แต่ว่าเรือของพี่ชายไม่ได้จอดบริเวณนี้ นู ลึกเข้าไปเห็นไกลๆนู้นก็คือเป็น ประมงอีกประเภทหนึ่งแล้วครับเป็นประมงขนาดกลางเรือว่าขนาดใหญ่ ก็จะเป็นเรือคล้ายๆเรือตังเก้เรือ อ้วนโลมเรืออ้วนลักประมาณนั้นครับ อันนี้นี่เป็นประมงขนาดเล็กจะเป็น อ้วนท่วงอ้วนลอยกลางน้ำอ้วนลอยผิวน้ำ ก็แล้วแต่ว่าใครจะคิดดีไซน์แล้วกับหน้าว่าเอาตรงแบบไหนในการทำอู่ตรงนี้ลำนี้อู่ตรงก็สวย ขูสีเกี้ยวขู ขู คือเป็นขูมัน โนลำโนก็คือพัฒนามาจากผ้าจุบ แต่สวยเหมือนกันครับสวยเหมือนกันพัฒนามาจากผ้าจุบ พัฒนาจากผ้าจุบนะครับตรงตรงเสาไว้ นี่กลางคืนถ้าว่าเคยมาวิ่งแถวนี้ก็รับรองได้ครับว่าลม เพราะว่าเวลาเรือเรือเรือมันเคลื่อนตัวมันก็จะทำให้เฉียกเส้นนี้ครับเฉียกเส้นนี้ขึ้นลงนี่ครับเฉียกเส้นนี้ขึ้นลง ถึงดุดดุดได้ดุดแน่นอน อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องไข่จีนพาเที่ยวจะลงวิดีโอ สถานที่ต่างๆมาให้ ท่านดูเป็นระยะเป็นระยะ วิดีโอบันทึกสดกับเพราะว่าจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าท่านจะได้ชมกับบรรยากาศที่แท้จริง มีเสียงโน้ตถ้าเป็นเสียงก็คือเสียงเรือพลีดออกไป จะมีเสียงรบกวน เสียงเศร้าครับถือว่าเป็นเสียงเศร้าเลยครับ วิ่งเร็วเหมือนกันเรือพลีดครับ ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น บ้านบ้านของชาวประมง ครับแต่ว่าริมริม ริมหาด ก็เป็นบ้านของชาวประมงพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าถูกภัยพิบัติส่วนนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตรงนี้ ถูกแบบไม่ใช่ว่าถูกอ้างเหมือนกับแต่ว่าผู้ใดทำไปถูก อันนี้ตรงๆเลยครับตรงนี้ มาจากทะเลใหญ่มาถึงก็วมกันตรงนี้ครับ เรือต่างๆ อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องไข่จีนพาเที่ยวครับจะลงวิดีโอช่วยให้ท่านได้ ดูให้ท่านได้รับชมกัน อ่าช่องนี้ผมตั้งใจจะเป็นทำให้เป็นช่องสาระและบันเทิงครับเพราะฉะนั้นก็คือ ที่เป็นสาระกันนี้นะครับประมาณนี้ แต่ก็จะ หลายๆทีที่ว่าเขียนโปรแกรมตั้งมาจะไปเดี๋ยวค่อยๆทยอยลงนะครับฝากติดตามกันครับฝากติดตามกัน ช่วยจริงครับ นี่ครับ อย่าว่าเป็นกล้องชาวประมงแล้วก็ไอเป็นอาร์ตชาวประมงอยู่แล้วก็ อ่าสะอาดนะครับถือว่าสะอาด ถือว่าเป็นอาหารสะอาดไม่มีขยะ มีบางก็ตามธรรมชาติกล้องอยู่ริมทะเลครับแต่ว่าก็ไม่ถือขนาดอ่าก็ไม่ถือว่าเป็นสกปรกสายตา อย่าลืมนะครับฝากติดตามกับช่องไก่จีนพาเที่ยวครับ วิดีโอจุดนี้ก็ก็จบบันทึกวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามสวัสดีครับบ๊ายบาย